นี่ฮะมาที่โต๊ะเฮียป๋องก็มีข้าวกินนะนี่ที่รถรถเฮียป๋องฮะนะ อันนี้เป็น น่าจะเป็นคั่วกลิ้งนะ เฮียป๋องบอกว่าเผ็ด ของเฮียป๋องกินอะไรกินหมี่เหรอ มีเออนะตักหมี่
ค่ะขออนุญาตซ้อมหนูเป็น
ก็ไม่รู้ฮะน้าเล็กว่าจะรอดหรือเปล่าไอ้นี้ถ้ามันเผ็ดมากก็ต้อง วนมาหาหมี่ละอ่ะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ฮะหมี่ของเฮียป๋องเป็นหมี่อะไรฮะ
มีชั่ว
หมี่ชั่วคุณอย่า
คนดีผัด
คนดีผัดเออ
นะเฮียป๋อง
หากินกันก่อนค่อยว่ากัน
สมมติว่าครบนะคะสมมติว่าน่าจะ
ต้อง เอาผัก มีผักอะไรแก้มเนี่ยนี่ไงครับ
น้องๆ ถึงท่าน
หลายอย่างอยู่ครับ
อืม
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ
นี่ฮะ ก็กินกันในสนามเนี่ย
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้า
ฝนมันตก
แตงฮะแตง
สิริกิติ์ทหารเรือนะคะและ
ใบมะกอกก็มี
ท่านผู้อุปการะคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมการเดินวิ่งการกุศลมินิมาราธอนในครั้งนี้นะคะซึ่งบุญกุศลในครั้งนี้มีความยิ่งใหญ่อย่างที่เราได้ประกาศไปนะคะว่า
ใบมีอะไรบ้าง อืม อืมเป็นไงมั่งเนี่ยวันนี้
หืม
นอกจากจะเป็นการเทศกิจแล้ว
วันนี้เป็นไงฝนตกหนัก
เรายังถือเป็นการที่จะสร้างกุศล
ลมพัดไหม
อืม
ในการรักษาหัวใจของผู้
อืมอืม
อืม
ป่วยด้วยค่ะ อีกสักครู่นะคะก็จะเป็นการประกาศ
เดี๋ยวป๋องพูดไม่ได้
รางวัลนะคะในการเดินวิ่งมินิมาราธอนในวันนี้นะคะ
อืมมาถามตอนกำลังกินเนาะ
อีกสักครู่เดี๋ยวดิฉันจะประกาศรายชื่อของผู้ชนะเลิศ
ถามไม่คิด ถามไม่คิดชีวิต
ถ้วยรับรางวัลพระราชทานบนค่ะชื่อแรกค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็จะเซต
ไม่ได้ดับไม่มีใครเปิดเลย ไม่ไม่ได้ดับไม่มีใครเปิดเลยเปิดตรงไหนอะไรยังไง
ติ้งเป็นเจ็ดโมงนะคะที่จะเตรียม รับถ้วยพระราชทาน
อืม
ไม่มีใครเปิด
นะคะเดี๋ยวให้นักวิ่งพี่ต่ายเป็นนักวิ่ง
ไม่ได้ไม่ได้เปิดตั้งแต่ตั้งมาแล้ว
พี่เพชรคะขออนุญาตพี่เพชรกับพี่นุชนะคะเป็นนักวิ่งชายที่ได้รับ
เออไม่ได้เปิดตั้งแต่มานะประชุม
อืม
overall ได้ไหมคะเดี๋ยวขึ้นหน้าตรงนี้นะคะ
คั่วกลิ้งอร่อยเฮียป๋องแต่ว่าเผ็ดโอ้เผ็ดมาก
เฮ้ย อร่อยแล้วเผ็ดมันยังไงวะ
อืมก็มันอร่อยมันก็เผ็ดอ่ะ
ตอนนี้ทุกคนที่ที่อยู่บนเวทีเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยนะคะสต็อกกี้จะยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ด้านด้าน
คุณหาผักทำไม
รางวัลเกียรติยศบนเวทีนะคะปีนี้เรามีนักวิ่งทั้งหมดหกกลุ่มอายุนะคะผู้ชนะเลิศ
อืมอืม
overall ในประเภทมินิมาราธอนทั้งชายและหญิงนะคะจะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จ
อืม คุณทำไม่คิด
ไม่มันเผ็ดพริกมันเผ็ดไม่เท่ากัน
พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจำนวนสองรางวัลพร้อมเงินรางวัลสามพัน
อืม อืม
บาทนะคะ
แต่อร่อยอะอร่อย
ท่านแรกนะคะดิฉันขอประกาศผู้ชนะเลิศนะคะ
มันกรุบกรุบนะ กรุบกรุบเออ
ถ้วย overall นะคะรางวัลแรกนะคะ
ข้อไก่ใช่ไหม
กระดูกอ่อนกระดูกอ่อน
อืมกระดูกอ่อนข้อไก่อะนะ
อื
มีทั้งไอ้ซี่โครงด้วย
ม
นี่ไง อืม
ผมเอาหนูท่อใส่ด้วย
อืม เป็นหนูหนูท่อเหรอ
อ่า
อือหือ สุดยอดเลยไอ้ที่ขนมันเนี่ยแบบ ไม่มีขนนะเหรอ
เผาแล้ว
อือหือ
อือหื อืม
อืม
มันมาก
โอเคเด็กๆไปยกโต๊ะสีฟ้ามาเป็นของเราเลยลูกสอง
นั่นต้องไปเติมผักไง
นี่
อ่ะถ้วยรางวัลจะได้รู้
มันต้องกินกับผักไง
อืม
วางโน้ตซ้ายขวาชายหญิง ไม่วางตรงโต๊ะหมู่พี่เหมือนเดิม
มะเขือ
มะเขือเผานะ
อืม
ค่ะบัดนี้นะคะเราได้ผู้ชนะเลิศ
อือหือ
overall ทั้งชายและหญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะดิฉันจะขออนุญาตประกาศชื่อผู้ชนะเลิศการแข่งขันเพื่อให้ท่านขึ้นมารับถ้วยพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์บนเวทีนะคะ
คือไม่ไม่มีเวลาคุยกับเฮียป๋องเลยเพราะว่าเฮียป๋อง ทำงานกำลังโอ้โห วุ่นวายกัน
ฝนมันตกครับ
อืม
หนักด้วย
ท่านแรกค่ะ
อืม
ทั้งลมทั้งฝนทั้ง
คุณเพชร
อืม
โหแล้วตอนนั้นไม่มาถ่ายนี่ปั๊บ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 
ค่ะเป็นผู้ชนะเลิศ overall นะคะสำหรับ
โอ้โห
ปั๊บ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 
ประเภทชายนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ของผมอยู่ใต้แฟลตผมก็อืม
ประหนึ่งวิ่งเอง
ยังถ่าย
หัวแฟดจะล้ม
พองาน
อืมเออกลัวงั้นอ่ะอืม
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ผู้ชนะยืนบนเวทีสักครู่นะคะท่านต่อมานะคะเป็นผู้ชนะเลิศการแข่งขันในถ้วยพระราชทานนะคะ
แนน
ผมนี่
ประเภทหญิงนะคะ
อันเนี้ยแนนบล็อก
ฟังเสียงไปด้วยก็คือเขากำลัง
overall หญิงขอเรียนเชิญคุณอมิตาค่ะค่ะเชิญรับถ้วยพระราชทานเบื้องหน้า
ซ้อมกันอยู่ นั่นแหละกับเฮียป๋องก็
พี่
พระบรม
กินไปก่อน
ตรงนี้
ฉายาลักษณ์ได้ค่ะ
หลังจากที่หมอแววอ่านชื่อเสร็จแล้วปุ๊บแนนจะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็แนนคอยบล็อกคนที่ขึ้นมาก่อนคือผู้ชาย
ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชนะเลิศทั้งคู่นะคะได้ยืนตรงเวทีนะคะซึ่งเราจะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญนะคะท่านเจ้า
ว่าอย่าเพิ่งลง
อืม
กรมแพทย์ทหารเรือนะคะในฐานะประธานในพิธีนะคะและท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จ
อืม ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
รสพ่อโคตรแม่อร่อยอ่ะ
พระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือนะคะขึ้น
อืม
น้องโบน้องโบ
มันต้องกินกับผักอะมันเหมือนกินน้ำพริกอะอาจารย์
เรียนหน้านี้ในการถ่าย
เจ้ากรมหนึ่ง
อืม
รูปร่วม
ท่านเชิญ
เออ
กับผู้ชนะเลิศ
ผอหนึ่งท่านนะ
อารมณ์อยากให้เป็นอย่างนั้น
overall ทั้งสองท่านด้วยค่ะ
กินแล้วผักคำ
ที่จะขึ้นมารับ
ขอเรียนเชิญ
ผักคำ
overall
ค่ะ
พวกนี้เป็นอย่างเงี้ยแต่เป็นคั่วกลิ้ง
อืม
ค่ะก็จะมาพร้อมกับท่านเจ้ากรมนะคะ
ก็อร่อยโคตร
อ่ะตัวนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
คนละหนึ่งท่านนะคะ
ก็ขอแสดงความยินดี
ๆฮะ
อันนี้เรียก
กับผู้ชนะ
ไอ้
ว่าอะไรพวก
เลิศทั้งสองท่านเลยนะคะซึ่งปีนี้นะคะ
นี่อะไร ผัดอะไรผัดไอ้สับแกงสับนก
เราก็มีคืวามรู้สึกภาคภูมิใจมากนะ
อ มแกงสับนก
เออ
คะที่
แต่คุณเอาหนูท่อมาให้ผม
ทั้งสองท่านนะคะได้
อืมอืม
มาร่วมในการ
นกบินหนีไป
ทำกิจกรรม Running Marathon ในครั้ง
จับนกไล่จับนกไม่ทันก็เลยไปเอา
อืม
นี้ค่ะ
อืม
เอาละ
หนูแทน
อืม
ก็หนูมันกำลังลงท่อมากินเลย
อืม
ท่านประธาน
เขาเรียกแกงสับนกแต่เราใช้ไอ้
อืม
ท่านประธานในพิธีนะคะแล้วก็
พวกเนี้ยมาทำเอา เติมได้นะ
อืม
ท่านผู้อำนวยการนะคะได้มาถึงบนเวทีแล้วนะคะขอถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
มีเติม ผมก็จะกินลองแกงสับนกดู มัน ปีหนึ่งนานปีนี้โอ้โหผมผิดหวังมากเลยตกตั้งแต่สามโมง
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
นี่จะสองทุ่มแล้ว
ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือท่านผู้อำนวย
ฝนยังนี่ที่กินท่ามกลางน้ำฝนนี่ยังหยดหยดปะปอปอแปะแปะ
อืม
การโรงพยาบาลและ
อืม
ท่านผู้ชนะเลิศการ
ตะเมาะตะแมะตะมิตะ
อืม
แข่งขันทั้งสองท่าน
มุอยู่
อืมยังตะมุตะมิอยู่
ค่ะ
แล้วมันจะเผ็ดร้อนเนาะมันเป็นยี่หร่า
อืม
ผัดใส่ยี่หร่าพริกไทยอ่อน
โอ้
พริกไทยดำโอ้
น้ำมูกออกแล้ว อืม
ไล่หวัดเลยอะไล่หวัด
โหนี่ไล่หวัดดีเลยนะคุณไม่ต้องไปกินยาเลยนะ
อืมอืมของแท้ อืม
ไม่ก็คือ
แล้วผักก็แม่ง
อืม
จะให้ยืน
คือใครไม่กินเนี่ย
ซ้ายขวาหรือยังไงคะ
คือปีหนึ่งยังมีเอฟซี
ชายซ้ายหญิง
แบบต้องตามผิดหวังกันตามๆกันเลย
อืม
เอฟ ซี
หลายคนอยากจะมากินแต่ว่าเจอ
คือตอนนี้เป็นภาพที่ถ่ายรูป
อืม
ฝนมาไม่ได้เนี่ย
ตอนนี้
แล้วตกตลอดแล้วตกแรงทั้งลมทั้งฝนนะ
คือถ่ายรูปอะหนูจะให้ผู้ชายอยู่ข้างหนึ่งผู้หญิงข้างหนึ่งแล้วถือถ้วย
แล้วไม่รู้ว่าตกทั่วประเทศหรือเปล่า
ตามด้วยหมี่ฮะเจอเผ็ดๆไป
อืม เติมอะไรเติม
แนน
เฮ้ยผมจะ มามามา
ต้องอยู่ฝั่งนี้แล้วพี่
อืม
อืม
นี่แกงสับนก
ใช่
ก็ยังชั่วก็ยังชั่ว หมี่ซั่วฮะหมี่ซั่วไม่ใช่หมี่ชั่วเหมือนเฮียป๋องพูดนะ
ค่ะ ถ่าย blocking นะ
ค่ะ
ซ้ายขวานะจ๊ะแล้วก็ท่านอยู่สองคนตรงกลางนะโอเคถ่ายเรียบร้อยแล้ว
ค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะเลิศ
blocking และยืนพร้อมกีฬา
เฮ้ยพอกินบ้าง
ของโลกทั้งคู่นะ
ได้เลย
ข้าว
คะสามารถลงไปรับเงินรางวัลนะคะที่เต็นท์ดันเลยด้านล่างได้เลยค่ะ
อ่ะพอค่ะพี่หนูก็จะไปหาเชือกฟางมามัดขาเต็นท์ก่อน กลัวกลางคืนลมแรงแล้วมัน
ขอเรียนเชิญท่านช่างโบและผู้อำนวยการอยู่บนเวทีก่อนนะคะ
เช้ามาก็กอก็ไล่เก็บแล้ว
เพราะว่าลำดับต่อไปเราจะมีการมอบถ้วยรางวัลเกียรติยศนะคะ ให้กับผู้ชนะเลิศในรุ่นการแข่งขันรุ่นแรก
ตอนนี้ความพร้อมของงานเนี่ย
รุ่นแรกได้แก่
ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ละ
รุ่นอายุไม่เกิน
เออของคุณเนี่ย
สิบห้า ปีชายค่ะ
เก้าสิบเก้า
ขอเรียนเชิญ
เก้าสิบเก้าแล้วก็เหลือแค่
ผู้ที่ชนะเลิศ
งาน
ก็เหลือ
นะคะ
งานเริ่ม
ห้าลำดับแรกนะคะ
เหลืองานเริ่ม
อ่า
เตรียม
ค่ะ
ก็จะมี
ตัวขึ้นเวทีนะคะ ในลำดับนี้ดิฉันขอเรียนเชิญ
แต่ส่วนอื่นพร้อม
อีกสาม
ท่าน
ที่เห็น
ท่าน
ผู้มีเกียรตินะคะเพื่อ
ฝนตกนี่ก็ติดหมดนะ
อืม
มอบ ถ้วยรางวัลเกียรติยศอีกสามท่านนะคะได้แก่ท่านแรกค่ะ
ดูนู่นก็ติดแต่มันมันหยำแย่ไม่รู้ว่า
ท่าน
ค่ะ
จะลงไปได้ป่ะ
พลเรือตรี
อืม อืม
ท่านนาวาเอก
ค่ะ
มันกินไก่นี่
ค่ะ
ท่านเรือ
มันกินกับผัก
ค่ะ
เอก
อาจารย์
สามท่านญาติเชิญพี่ใหญ่พี่
อืม
ค่ะขอเรียนเชิญ
เดีย
ผักอะไร
อีกรอบหนึ่งค่ะสาม
ค่ะ
เต้า
ท่านค่ะ
แต้วอืมงานผมเลือกผักติ้ว
ค่ะ ซ้อมเมื่อกี้ซ้อมแล้ว ค่ะ
เขาบอกเต้ายอดขาวติ้วยอดแดง
น้องๆข้างหลัง
อืม
มอบ
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วพอกินห้อยเคี้ยว อืม
กินเลย อืม
อืม อร่อยโคตรๆเลยอาจารย์
เชิญนะคะ
อืม
นะคะเชิญค่ะ
อยากเห็นหน้าคนผัดเหมือนกันยิบแม่งเลย
น้องดูตรงกลางว่า
อืม
หน้าดีเท่าผมป่ะ
ใช่ น้องโบน้องโบทำท่าถ่ายรูปบันทึกให้พี่หน่อยว่าตรงกลางจะต้องยืนตรงไหนตรงตัว
เนี่ยมันมันมันเป็น
H นี่เลยไหม
มันเป็น
เอา
แห้งๆแล้วก็มีพริก
เอาธงชาติด้วยเอาตรงนี้ด้วยตรงตัว
ถ้ามันเผ็ดนี่แสบ
H นี้ตรงกลางหรือยัง
แสบปะร้อนขอบปาก
อืม
แสบปะร้อนหมดเลย
ใช่ใช่
ตรงนี้ได้ไหม
แต่ผมดีผมมากินไอ้ มีทับเนี่ย
อืมผมกินหมี่มาแล้วไง
มี อืม
ซ้ายขวาสมมาตรไหมคะถ้าหนูยืนตรงเนี้ย
ผมอร่อยหยุดไหมหยุดเผ็ด
อืม
โอเคตรงชีล่าเนี่ยนะชีล่ากลมเนี่ยนะหนู
จริงต้องเปิดน้ำปลาหยอดน้ำปลาหน่อยอร่อยนะ
อืม
ไม่มันจะ mark หลาย mark มากนะพี่เอ๋หนูต้องให้น้องอ่ะคอย
เนี่ยประหยัดประหยัด
กลัวตายจะพัง
มีสติว่า
อืม
ฮะ
พรุ่งนี้เริ่มกี่โมงเนี่ย
เพราะว่ามันจะมี mark หลายจุด
ของคุณเนี่ย
อ๋อผมไม่ได้นอนกัน
คือตรงนี้นะพี่นะ
ไม่ได้นอนอ๋อ
อืม
ตั้งสติตั้งสตินะทุกคนอ่ะโอเคนั้นถ่ายรูปเพื่อ
ไม่นอน ถ้าเกิดนอนก็ไม่ตื่นอ่ะ
และ
อืม
รางวัลห้ารางวัลเอาตรงนี้ไปตรงกลางเป็นหลักแสดงว่าตรงนี้คือคนที่สามของถ้วยรางวัล
เดี๋ยวไปนอนพรุ่งนี้สัก
อ่ะสองกับสามระหว่างกันหนึ่งสองกระเถิบไปตรงนู้น
สัก บ่ายสอง
อ่ะเวลาถ่ายรูปจะได้เห็นธรณีชนะ
เต็มไม้เต็มมือเลยมีอะไรมากินบ้างเนี่ย
อ่ะโอเค
อะไรเนี่ย
ถ้าถ้าแม้แบบเดียวกันหมดอาจจะ
ไก่
ไก่โอ้ยไก่ผมแพ้
สวย ถ้านี่เขานี่มันจะไม่เหมือนกันเวลาถ่ายรูป
เจอแล้วแบบ ทนไม่ได้อะต้องกิน
ทนไม่ได้ต้องกินให้หมด
อืม
เราจะต้องไม่เหลือมันไว้ใช่ไหมพี่
อืม อืม
อันนี้พี่ป๋องเอามาสนับสนุนเหรอ
โอ้โห
สนับสนุน
โหสุดยอด
ดีเว้ยกินข้าว
อืม กินข้าว
อืม
อืมมีอาหารพิเศษแล้วมีไก่
เออไม่ได้
อร่อยอร่อยอร่อย อืม
ไม่ได้หาพี่ป๋องให้แย่เนี่ย
อืม
อืมมี อันนี้ เหมือนตับมา
อืม ผมจะ
อืม
ครับครับครับ
อืมครับ
เอาพี่มี
กิน กินจากคาริมน้ำ
อืม อืม
โอ้
อืม
กำลังดีเลยครบทุกอย่างเลยเนี่ย มาแบบนี้จืดๆโอเคค่อยชั่วนะ เมื่อกี้เจอเผ็ดไป
อืม อาจารย์แต่ผมก็ยัง อาจารย์ถือบ้างนะ
อ่ะ
ผมจะกินไอ้ไอ้คั่วไอ้แกงสับนกไม่หมด
อืม
อือหือ อื้อหือ
อืม
เผ็ดทนได้ไหมเผ็ดทนได้
อืม
นี่เหงื่อออกอะ
อืม
จากแล้วหนาวแล้วร้อน ก็ล้างคอด้วยเป็ด
อืมอ๋อเป็ดเหมือนคุณมาหลอกผมว่าไก่
อืม
ผมว่ามัน
ไก่เป็ดพะโล้
อืม อืมเป็ดพะโล้มีน้ำจิ้มด้วยอืม ถ้านาเล็กถือคงไม่ได้กินอ่ะต้องวาง
อืมถือก่อนดิ ผมยังกินไม่อิ่มไหม
คุณจะบ้า <laughs> ให้ผมกินกันดิให้ผมถือ
อืม
อืม
อืม มันกินมือกินอะไรมัน happy นะ
อืม
แบบลูกทุ่งทุ่ง เหมือนบ้านนอกบ้านนอกนะพี่นะ
อืม
พี่ไม่เคยอยู่บ้านนอกพี่ไม่เข้าใจหรอก
<laughs> เราคนกรุงเทพ
เปียงขดำกระดอ
อืม
ดมเปียงขดำกระดอททม
<laughs>
อืม
เอาคนละชิ้น
คนละชิ้นอะไรล่ะ คุณเอาไปชิ้นขนาดนั้น เนี่ยผมเหลือชิ้นขนาดเนี้ย
<laughs> แหมคุณเอาเอาช่วยอีกนิดนึงเดี๋ยวกลัวไม่หมด
ไม่ใส่ ไม่ใส่ว่ะ
อืม อืม
คบยากเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
อื
อืม
ม
โอ้อิ่มอิ่ม อืม
โคตรโคตร
อืม
อิ่มไหม
อืมอิ่มแน่นปึ๊บเลย
คุณกินขนาดนี้
อืม สำหรับเฮียป๋องก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะแล้วก็ได้มากินกันผ่อนคลายกันนิดนึง แล้ว ต่อไปก็ไปทำงานที่รับผิดชอบอีกต่อคือทำอาหาร
เฮ้ยผม อ่ากินกินน้ำก่อน
ขอบคุณครับ
ต้องป้อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ฮะ
อมอมมาแล้วบ้วนให้เหรอ
อืม โอ้ย เราตายมันควายขวิด
อืม
มันมันเผ็ดร้อนมันพริกไทยเอ่ยอะไรเอ่ย
อืม
แล้วก็ โอ้อร่อยพริกแกงพริกแกงทำเองที่ร้านทำเอง
อืมอืม
แล้วก็มีมะกรูดข่าตะไคร้ใบมะกรูด มะขวิดไม่ได้ใส่
อืม ไม่ได้ใส่
อ่า
เออ <laughs> ตกลงไอ้
เอาคุณลาแล้วคุณมาอะไรกับผม เออ โอ้
อ่าเอาสำหรับคลิปนี้ก็
อุ้ยเลอเลยขอโทษครับ
ขอบคุณเฮียป๋องมากโอ้ครับผมสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย